สวัสดีครับพบกับผม Supertonnum นะครับวันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 เป็นวันที่ 2 นะครับซึ่งวันนี้ประเทศไทยได้แข่งกับประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งได้เริ่มการแข่งขันเมื่อเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเกาหลีใต้ชนะไทย 3-1 เซตนะครับย้ำนะครับเกาหลีใต้ชนะไทย 3-1 เซตนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่า เขาแข่งกัน 4 เซตนะครับผมเซตแรกนะครับ ประเทศไทยชนะเกาหลีใต้ 25-15 เซตที่ 2 ครับผมเกาหลีใต้ชนะไทย 25-13 เซตที่ 3 เกาหลีใต้ชนะไทย 25-18 และเซตที่ 4 เกาหลีใต้ชนะไทย 25-17 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนทั้งหมดกันเลยนะครับ อันดับที่ 1 ครับคือเนเธอร์แลนด์มีอยู่ 4 แต้มนะครับส่วนอันดับที่ 2 คือญี่ปุ่นอันดับ 3 สหรัฐอเมริกาอันดับที่ 4 รัสเซียอันดับที่ 5 บราซิลอันดับที่ 6 ประเทศจีนและอันดับที่ 7 เกาหลีใต้นะครับซึ่งมีอยู่ 3 แต้มเท่ากันนะครับ ส่วนอันดับที่ 8 คือโปแลนด์อันดับ 9 คือตุรกีและอันดับที่ 10 คือเยอรมนีมีอยู่ 2 แต้มเท่ากันนะครับ ส่วนอันดับที่ 11 คือเซอร์เบียและอันดับที่ 12 คืออิตาลีนะครับมีอยู่ 1 แต้มเท่ากันนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่อันดับที่ 14 นะครับยังไม่มีแต้มนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับผมวอลเลย์บอลเนชั่นลีกไทยจะแข่งกับประเทศจีนนะครับ ในเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของบ้านเรานะครับซึ่ง เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวันพรุ่งนี้ครับผมประเทศไทยต้องชนะนะครับ เพราะว่าคนไทยทุกคนช่วยกันส่งแรงใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยให้ชนะนะครับสู้ๆนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปอื่นๆในช่อง Supertonnum นะครับก็สามารถไปค้นหาได้นะครับในช่อง Supertonnum นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ